เช็คยางแบบง่ายๆเลยก่อนออกเดินทางเราควรดูสิ่งไหนเป็นสิ่งแรก ด้วยลายดอกยางออกแบบมาให้มีแรงกุยที่ดีตอบโจทย์หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะสามารถไปได้ทุกทริปนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเต้ whatever นะครับจาก TOYO Tires ครับในรายการเรื่องไม่ได้ TOYO เลือกให้ และที่สำคัญครับใน EP นี้ผมจะพาทุกคนมาเช็คความพร้อมว่ายางแบบไหนที่พร้อมที่จะไปอย่างปลอดภัยหรือเปล่ากับ TOYO Tires อย่างแรกเลยครับเราจะมาเช็คยางแบบง่ายๆเลยครับว่าก่อนออกเดินทางเราควรดูสิ่งไหนเป็นสิ่งแรก สิ่งแรกเลยครับเราควรดูที่แก้มยางว่ามีการรั่วมีการซึมหรือเปล่า ต่อมาครับมาดูที่ลายดอกยาง มีการแตกลายงาหรือเปล่า เพราะถ้ายางเกิดการแตกลายงาหรือเกิดการรอยร้าวบอกเลยว่าทริปนี้ลำบากแน่นอน นี่คือสิ่งสำคัญครับเช็คทุกครั้งก่อนออกทริปเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะครับหรือใครที่ยังไม่รู้ว่าเช็คยังไงผมแนะนำเลยว่ามาที่ศูนย์บริการกริปครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญคอยให้บริการอยู่นะครับบอกเลยที่เดียวจบเรื่องยาง ต่อมาครับทริปปลายปีนี้นะครับเราจะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาขึ้นอุทยานผมขอแนะนำเลยครับ TOYO Tires Open Country RT ด้วยลายดอกยางออกแบบมาให้มีแรงกุยที่ดีนะครับสามารถตะกุยหินดินโคลนออกจากหน้ายางได้เร็วบอกเลยว่าทริปนี้นะครับสนุกแน่นอนและที่สำคัญนะครับการเดินทางนะครับนุ่มเงียบนะในทางเรียบด้วย กับ TOYO Open Country RT และต่อมานะครับอยู่ทั้งสองฝั่งของผมนี่เลยกับ TOYO Open Country AT3 ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีทั้งตัว Black Letter และ White Letter ก็คือแก้มขาวและแก้มดำนะครับตอบโจทย์นะครับตั้งแต่รถที่เป็น Eco Car City Car จนไปถึง PPV SUV ตัวนี้นะสามารถไปได้ทุกทริปนะครับยิ่งช่วงหยุดยาวนะครับอยากจะไปเที่ยวอุทยานถ่ายรูปหล่อๆนะครับ TOYO Open Country AT3 เนี่ยเหมาะแน่นอนครับ ด้วยลายดอกยางแบบซิกแซกนะครับช่วยลดเสียงรบกวนในขณะขับขี่ทำให้ยางไม่เก็บหินนะครับทำให้การเดินทางของคุณเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นตัว TOYO Open Country AT3 นะตอบโจทย์ทริปปลายปีช่วงหยุดยาวนี้แน่นอนครับและสุดท้ายครับอย่าลืมเอา checklist จากผมไปเช็คยางเพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยนะครับสำหรับช่วงทริปหยุดยาวสิ้นปีนี้นะครับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
TOYO Tires.